ไอ้นี่ไปไหมเนี่ยจริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ยทำไมมันจะออกมานอกอันแล้วเนี่ย จริงๆมันต้องอยู่อย่างนี้ป่ะทุกทีมันอยู่ยังไงอะ
บิดสายไง บิดหัวมันนี่ข้างบนอ่ะ บิดหน่อยบิดบิดหมุน
เนี่ยรู้สึกมันต้องอยู่ลักษณะอย่างนี้อะ
ก็หมุนดิ ออกแรงหน่อยสิโอ้ บิดหมุนเนี่ยหมุนมันไม่ได้ไป
ได้แล้วแค่นี้พอแล้ว เนี่ยมันต้อง
ฝักบัว ไงน้ำไหลตรงนี้ไหม ฮะ นี่ผ่านการปรับปรุงเป็นรุ่นที่2มาแล้วนะเนี่ย ไหล
อันแรกก็ดีแล้วป๊อปอันนี้เหมือนจะแรงไปไหมอ่ะ
ไม่มันตรงเห็นสายมันตรงไหม เห็นสายน้ำไหมตรงแหมวเลย ไม่มีเบี้ยวเลย ตรงเป๊ะ